ตอนของขวัญของชินจังขอรับ
ทางนี้จ้า
ส่งมาทางนี้เลยไม่ส่งมาโดนชนนะมาส่งมาดีมาก
ส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาส่งมา ส่งมากันจ้า ทางนี้เคมุมากิคุง
ไปส่งไปส่งไป
จ้า
ฮะ
อืม
เคมุมากิคุงเรียกฉันมาทำไม
อ่าขอโทษที่เรียกมาหานะคือว่าของขวัญที่ผมเตรียมไว้ให้นะยูมิโกะจังสุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday
เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่าวันนี้เป็นวันเกิดของฉันน่ะ
ก็รู้สิก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นาผมก็รู้ว่าคินิจิคุงเกิดวันไหนด้วยนะยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สี่ปีถึงจะมีวันนี้ครั้งหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่นะฉันเกิดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
หนูอย่าโกรธไปสิจำผิดไปแค่วันเดียวเองนี่ยูมิโกะจังครับเอาไปใช้เลยนะ
จ้า
โอ้โห ไงดูดีมากเลยใส่แล้วดูน่ารักสดใสมาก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 เลย
ขอบใจจ้าพันคอแล้วอุ่นดีจังเลย
นี่หน่อย
เคมุมากิคุงใจดีกับฉันอยู่เรื่อยเลยเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เออโถโถซื้อไม่ได้อ่ะมีเงินอยู่แค่นี้เองอ่ะแย่เลยซื้อเจ้าตัวนี้ไม่ได้เลยอ่ะเออ
นี่เคจังจะซื้อของขวัญให้ผมเหรอ
เออเออคือเออเออไม่ใช่นะฉันจะซื้อของขวัญให้ยูเมโกะจังเนอะ
เอาเหรอ
นี่ชินจังมีเงินหรือเปล่าเนี่ยขอยืมหน่อยสิ
ให้ยืมก็ได้แต่ฝากเงินไว้ที่ท่านแม่หมดแล้วอะดิ
เฮ้ยแม่คงไม่ยอมแน่เลยหมดหวังแล้วฮะ
เคจังอยากจะได้ตุ๊กตาตัวนี้เหรอฮะ
เออ
งั้นจะหาทางช่วยนะรับรองได้ตุ๊กตาตัวนี้แน่เลย
ฮะจริงเหรอ
จะหาตุ๊กตาแบบนั้นให้ก็แล้วกันนะ
หาให้ได้เหรอแน่ใจนะว่าจะหาได้
โอ๊ยไม่เอาไม่เอาอย่าอย่าอย่า
หยุดนะชิชิมารุหยุดเดี๋ยวนี้นี่
ไม่เออ
ทนทนหน่อยนะคิดว่าทำเพื่อเคนจังก็แล้วกันนะ
โอ้ยของกินก็ไม่ให้
อาหวีผมหน่อย
โอ้ย
ทาปากนิดแล้วก็ปัดแก้มด้วย
โอ้มันจะเทไหมเนี่ย
เฮ้อ เอาละผูกริบบิ้นกับผ้าพันคอด้วยนะ
อ๋อโอ้ยเอาเข้าไป
อ้าเสร็จแล้ว เคจังนี่เอากล่องนี้ไปให้ยูมิโกะจังสิ
ฮะในกล่องมีอะไรเหรอ โอ้โหโอ้โห น่ารักจังเลยนี่อย่าบอกนะว่าไปขโมยมา
ไม่ทำเรื่องแย่ขนาดนั้นหรอกนะ
งั้นนะสินะงั้นฉันขอนี่นะจะตอบแทนให้วันหลังนะ
ไม่เป็นไรให้ฟรีเลยครับ
เดี๋ยวเมโกจัง สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday
เอ๊ะนี่ของขวัญเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ลองเปิดดูสิ
ว้าวดีใจจังน่ารักมากเลยคงจะแพงมากสินะ
ไม่เลยฉันเต็มใจนะไม่ต้องเกรงใจแล้วนะ
จะรักษาอย่างดีเลยพอมองตุ๊กตาจะนึกถึงเคนจังฉันจะดูแลอย่างดีจะกอดตุ๊กตาทุกวันเลยนะ เอ๊ะ ถ้าใส่เงินที่ปากตุ๊กตาจะเคลื่อนไหวได้ใช่ไหม อ้าว แหมสนุกจังเลย เงินหมดเกลี้ยงแล้วล่ะไปขอยืมเงินคุณแม่แล้วกันเนอะ
เอ้ยเกือบติดคอตาย
เพิ่งรับเงินค่าขนมเดือนนี้มานี่นาไม่ยืมดีกว่า อ้า เอ๊ะ อรุณสวัสดิ์เอ๊ะ เอ๊ะอะไรกันเนี่ยเสียแล้วเหรอทำไมท้องป่องอย่างนี้ล่ะ
ยูมิโกะจังข้าวกล่องบนโต๊ะอาหารหายไปไหนจ๊ะ
ไม่รู้สิคะ
ข้าวกล่องไม่มีแล้วไปซื้อกินที่โรงเรียนนะจ๊ะลูก
แย่เลยอะไรกันเนี่ย เสียซะแล้วเพิ่งได้รับมาจากเคนจังแป๊บเดียวก็เสียแล้วน่าเสียดายจังเลย
เอ๊ะทำไมวันนี้เงียบจังเลยล่ะจ๊ะชิชิมารุนะหายไปไหนเหรอมีใครเห็นบ้างไหม
เอ๊ะไม่เห็นเลยนะ
ชินโซเห็นบ้างไหมขอรับ
อืมผมไม่เห็นอะไรเลยฮะ
นี่นี่เหมือนมีอะไรปิดบังไว้ถ้าไม่ยอมบอกจะใช้วิชานินจาแล้วล่ะนะตอนเนี้ยแล้วนะนิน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 
ผมทำให้ชิชิมารุเป็นตุ๊กตาให้เคนจังเอาไปให้ยูมิโกะ
อ๋อตุ๊กตานั่นคือชิชิมารุเหรอแย่แล้วล่ะถ้ายูมิโกะจังรู้เขาจะทำยังไงเนี่ย ยูมิโกะจัง
เคนจัง
ขอโทษนะขอของขวัญชิ้นนั้นคืนได้มาฉันจะตุ๊กตาที่น่ารักมากกว่านั้นน่ะ
เอ๊ะงั้นฉันขอโทษด้วยนะคือว่าฉันทำมันเสียไปก็เลยเอาไปให้เคมุมากิคุงซ่อมนะจ๊ะ
ฮะเคมุมากิเหรอ
ดินดินดิน
อ๋อแย่แล้ว
นี่นี่นี่
นี่เดี๋ยวสิมีอะไรเหรอทำไมถึงบอกว่าแย่ล่ะ
นี่เจ้าตุ๊กตาปุกปุย
จับมัดไว้ทำไมอย่าแกล้งทรมานตุ๊กตาสิ
แปลกจังเลยเนาะทำไมตุ๊กตาพูดได้อ่ะ มีเทปแน่เลยเราไปค้นตัวดูได้หาให้เจอด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยู่ไหนได้อยู่ไหนได้ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้แปลกจริงๆไม่มีเลย
หรือว่าจะไม่ใช่ตุ๊กตา
นี่ชิชิมารุฉันเอง
เด็กโกหกจะต้องถูกลงโทษ
ใช่แล้วใช่แล้ว
มุมากิเนี่ย วิชานินจาแปลงโฉมทุกคนคอยดูนะขอรับเด็กเกเรก็ต้องถูกลงโทษนี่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 
นี่เอาตายแล้วยูมิโกะจังนี่นาตุ๊กตาตัวนี้คือเจ้าชิชิมารุ เคนนิจิคุงนาคิจูยูมิโกะจังอีกแล้วอะ
อ้าวให้ชิชิมารุฉันเหรอ ฉันชอบนะดีกว่าตุ๊กตานั่นซะอีก
เหรอดีใจจังเลย
เออผมให้คังเงจิโยเป็นของขวัญเอามา
มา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 
จริงเหรอจ๊ะดีใจจังเลย
ไปดิคังเงจิโยอ่ะ
โอ๊ยนี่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 จะยกคางเงจิโยให้จริงๆเหรอขอรับ
ไม่จริงพูดเล่นนะไม่ให้จริงหรอก
ไปนะเด้อไปนะ
ขอโทษนะยูมิโกะจัง คราวหน้าจะซื้อตุ๊กตาปุกปุยตัวใหม่ให้นะ
จริงเหรอ ว้าวดีใจจังเลยแต่ว่ามันแพงมากเลยนะจ๊ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้เชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ดินแดนของขวัญ
เชิญครับเชิญมาซื้อของขวัญร้านนี้ครับ
ค่ะดินแดนของขวัญ
ทำไมต้องทำงานแบบนี้เพื่อให้ได้เงินไปซื้อของขวัญให้ผู้หญิงนะ และทำไมต้องให้ใส่ชุดตัวทานุกิอย่างนี้ด้วยขอรับไม่ชอบเลยจริงๆอายแล้ว